สวัสดีจ้า เกษตรอินทรีย์วิถีลูกอิสาน เมืองจ้า น้ำท่วมปลากำลังหลาย ฝนตกแฮงคืนนี่ ปลาค่อปลาดุกมันหันมันจับบ่ทัน นี่ปลาเข็งจ้า นี่ นี่ เห็นบ่ นี่มันขึ้นมานี่ นี่ นี่ เห็นบ่ เห็นโตปลาเข็งบ่จ้ะ นี่ นั่น นั่น เห็นบ่ นี่ พายางไปเรื่อยๆ สิไปสามเขาจ้ะ ก็เลยเอาโทรศัพท์มานำกันหน้าค่ะ ได้ปลาบืนค่ะนะ แม่นอีหลี ตาขึ้นน้ำมันฝนตกแฮงหลาย โอ้ย เบิ่งปลามันแล่นนะจ๊ะ เบิ่งไปอะ น้ำมันหลาย มันเอามันบ่ทัน มันไปอันสามเขาซอยแอดมินก่อน นี่น้ำรั่วหรือมันจั่งใด โอ้ น้ำรั่ว นี่จ้ะ น้ำรั่วจั่งซี้ ปลามันก็สิบืนบาด ค่าโลหงจ้ะ นี่ กินปลาจนเบื่อพุ้นละไป ปลาหลายหลาย ทั้งพี้น้ำมันอันดินมันต่ำแม่นค่ะ มันก็เลยขึ้นมา น้ำท่วมเขา เดี๋ยวบ่เห็นเขาเลย เห็นบ่ เห็นปลาแล่นบ่จ้ะ มันไวแฮง ไปแล้วพุ้น แอดมินกำลังดำอยู่ จ้ะ พามาหลกผักบุ้งรอบสอง ข้าวก็ออกห่างๆ ข้าวเฮาหยอดไว้ พอดีฝนมันมาแม่จ้ะ ฝนมันมาบาดนี้ข้าวมันเลยบ่ออก มันออกอยู่แต่มันออกแบบห่างๆ แหม เขาเจ้าก็เลยว่าให้ไถใหม่โลดว่าซั่น เดี๋ยวมึงสิบ่ได้ค่าฮอดค่ารถไถเด้ว่าซั่น เขาเจ้าว่า เขาเจ้าว่าผีบ้าเฮ็ดนา เฮาก็เลยแบบว่า ถามว่าเครียดบ่ ก็บ่ได้เครียดให้เขาเจ้าดอกจ้ะ แต่ว่าก็สิเฮ็ดให้เขาเจ้าเบิ่งว่าข้าวห่างมันเป็นจั่งใด มันสิได้บ่ แอดมินกำลังดำนี่จ้ะ นี่รอบผักบุ้งรอบสอง กำลังหลกอยู่ ขึ้นหลายแฮง ข้าวออกห่างๆ ห่างแฮงแล้วว่ะ เฮาก็สิพยายามดำเอา ว่ามันสิได้บ่ จ้ะ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ หลกผักบุ้งรอบสองนี่หลายแฮง ข้าวผักบุ้งก็งามงาม เบิ่งติ เบิ่งฮากมัน มีแต่กินกับตำบักหุ่งแซ่บคือหยัง เฮ้ย เหนื่อย เฮ็ดจั่งใดสิได้กินได้อยากคือหมู่เพิ่นเบิ่ง พูดไปเด้อ ผักบุ้งแหม แอดมินดำเนี่ยจ้ะ หลกผักบุ้งต่อเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มาสามเขาก็มายามปลาอีกแล้ว มื้อนี้ได้บ่ นั่นจ้ะ หลายเติบอยู่ มันดิ้นบ่ มันเป็นจั่งใด
แห
โอ้ เอาแหค้างไว้
ปลานิล
ปลานิลกับปลาค่อจ้ะ นี่ หมานอยู่ ผักบุ้งหลายแฮง ขนาดเอารอบสองก็ยัง โอ้ย ตาย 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 จ้ะๆ
ยำเขาเหยียบเขาซื่อ
โอเคจ้า ไปหลกผักบุ้งไปสามเขาก็ได้ปลามาอีกไง บืน ปลาบืนจ้ะ โอเค จ้า กินข้าว ไปหลกผักบุ้งรอบสองมา หลกจั่งใดก็บ่เบิด กินข้าวเช้าจ้า นี่เพิ่งสิได้กินข้าวเช้า กับนึ่งปลาจ้ะ นี่ กับบักโม่เฮาดอกแค กินข้าวนำกันเด้อจ้า มาเด้อ